นี่คือการแสดงรวมมิตรของเขมรเรา สิบนาที แสดงสิบอย่างในเวลาเดียวกัน ใครอยากดูมวยก็ดู ใครอยากดูกายกรรมเขมรก็ดู ใครอยากดูหมุนห่วงฮูลาฮูปหมุนติ้วติ้วติ้วก็ดู ใครอยากดูฟันดาบก็ดู ฉากฟันดาบแล้วมีคนเล่นฮูลาฮูปข้างหลังไม่ได้ดูกันง่ายๆนะ การแสดงพวกเสียมทุกอย่างอยู่ที่เขมรเราหมดแล้ว อุ๊ย ทรงพระหลุดปาก เมื่อไรครูพวกเสียมจะมาสอนท่ารำใหม่ให้เขมรเรานะ รำแต่ท่ายกขาจีบโปะแปะป้าย น่าเบื่อจุง
อย่าฟันโดนกูเด้อ กูส่วนเด้อ กูหมุนของกูอยู่ดีๆ อย่ามายุ่งกับกู หมุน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 โซเชียลเม่นเขมมินิปร๊ะ มรึกขยือเออไอ้ซ่อง เปิดมาก็อะไรวะเนี่ย
พวกคนเขมรนี่เขาเปิดตัวกระทงอาหารบรรพบุรุษเขมรโบราณนี่ ในวันพระหรืองานบุญทุกปีนี่ คนเขมรก็จะทำกระทง แล้วก็เอาอาหารใส่เข้าไปนี่ เพื่อกราบไหว้วิญญาณบรรพบุรุษของเขานี่
บรรพบุรุษพวกเขาเป็นจระเข้อยู่ในคลองหรือไงวะ ถึงต้องนำส่งอาหารให้กินในน้ำด้วย บ้าบอ แล้วหลังคาในกระทงทำไมเสามันสูงขนาดนั้นวะนะ
อ๋อ เสาหลังคาแต่งเพ่ ยกแบบออฟโรดนี่
นี่มึงพูดเอาฮาหรือว่าเรื่องจริงวะเนี่ย
พี่เหมียวก็น่าจะรู้นี่ ถ้าเรื่องอะไรที่ไม่มีไทยเป็นต้นแบบ มันก็จะออกมาพิลึกพิลาสแบบนี้แหละเพ่
มันไหว้ใครวะนะกระทงไปนู่นแล้วสงสารบรรพบุรุษเขาเนาะจะต้องตามลงไปกินในน้ำอีกพี่บรรพบุรุษเขมรคงจะคิดในใจเอามาไหว้กูบนบกก็ได้จะให้กูลงไปกินในน้ำเพื่อ ไอ้ซ่องมึงบอกว่าเขามีประเพณีแบบเนี้ยมานานแล้วใช่ไหม
ใช่เพ่เขามีหลักฐานด้วยนี่ ว่าประเพณีลอยอะไรแบบนี้นี่ มีตั้งแต่สมัยอังกอร์โบราณแล้วเพ่
แม่มีหลักฐานเป็นรูปวาดซะด้วยสีแห้งยังวะ เอาเราเทศกาลลอยกระทงที่เขมรเคมไทยไปเนี่ยไม่เอาแล้วล่ะ
มันมีอยู่สองอย่างเพ่ลอยกระทงแบบประเทศไทยนี่อาจจะเคมยากแล้วก็เลยเอาแบบนี้แทนนี่กับอีกอย่างหนึ่งคือเคมทั้งสองอย่างเลยนี่
เอาวัฒนธรรมไปตั้งเยอะแยะระวังเล่นไม่หมดนะมึง
เรื่องต่อมานี่นี่คือรูปรวมนี่ของราชวงศ์จักรีของประเทศไทยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนี่จนถึงรัชกาลที่สิบที่ท่านเป็นร่มโพร่มไทรของประเทศไทยตอนนี้นี่
อย่าบอกนะว่าเขมรเคมกษัตริย์ไทยอีกอะ
ไม่ใช่เพ่แต่พวกคนเขมรนี่อยากจะมีรูปรวมสวยๆแบบอย่างนี้บ้างนี่เลยออกมาเป็นแบบนี้เพ่
เออกูข้ามในใจได้ไหมวะ
น่าจะได้มั้งเพ่
นี่มันปีสองพันยี่สิบสี่แล้วคนเขมรเขายังตัดต่ออะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอวะ เออว่าแต่เทพเจ้าซุปเปอร์พญาแตงว่านกูอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าไม่มีซุปเปอร์พญาแตงว่านพลิกแผ่นดินอาจจะไม่มีตระกูลนโรดมก็ได้นะ
พี่เหมียวก็พวกเขมรสมัยใหม่นี่พยายามกลบประวัติศาสตร์นายแตงหวาน แล้วก็เชิดชูนี่พระชัยวรมันที่เจ็ดของประเทศเขานี่ว่าเป็นบรรพบุรุษของเขาที่จริงสายเลือด ดี เอ็น เอ นี่คนละเรื่องคนละราวกันเลยพี่เหมียวไม่เข้าใจระบบสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของเขมรกันละเพ่
ถ้ามึงจะสร้างประวัติศาสตร์บรรพบุรุษเขมรใหม่ขนาดนั้นมึงก็เอากษัตริย์เก่งๆไปเลย
พี่เหมียวจะให้คนเขมรนี่เอาบรรพบุรุษกษัตริย์คนไหนละเพ่
นี่เลย เทพเจ้าสายฟ้าเทา
พี่เหมียวเพ่มันไม่เวอร์ไปเลยเพ่
กษัตริย์เขมรโบราณยิงธนูทีเดียวเจ็ดแปดดอกมาแล้วเรื่องนี้มันไม่เวอร์ไปหรอก ในในเรื่องบรรพบุรุษกษัตริย์เขมรโบราณเขาก็แต่งเรื่องกันมาอยู่แล้วมึงก็เอามหาเทพทอเป็นกษัตริย์ไปเลยก็ได้มึงก็บอกชาวโลกไปดิว่าคนเขมรดั้งเดิม มาจากแอดการ์ด ต่อมาแอดการ์ดล่มสลายก็เลยหนีมาอยู่นครวัดกันเนี่ยในในพวกคุณมึงก็แต่งเรื่องกษัตริย์เขมรโบราณให้คนเขมรภูมิใจกันอยู่แล้วมึงเอาทอไปเลยคนเดียวจบ เออไอ้ซ่องเขาทำอะไรกันวะเนี่ยเข้ารวมตัวไว้อะไรของเขาวะ
เขาทำพิธีไหว้ครูบาอาจารย์เพ่
เออเขมรเขามีครูบาอาจารย์อะไรของเขาวะ
ครูบาอาจารย์ของเขมรก็นี่เลยเพ่ พิธีไหว้กระเป๋าแบนนี่แล้วก็เครื่องแต่งหน้าเขมรเพ่
เอออะไรของเขาวะเนี่ย
เขาน่าจะเป็นร้านแต่งหน้านี่ก็เลยต้องกราบไหว้ครูเครื่องสำอางนี่
เออเราไหว้กระเป๋าแบรนด์เนี่ยมันคืออะไรวะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพ่เขาไปลงของมาหรือเปล่านี่
มีรูปตอนแต่งหน้าไหม
ก็น่าจะประมาณนี้มั้งเพ่
อย่าบอกนะวันนี้คือทีมช่างแต่งหน้าวังเวงวิดดิ้งสโต นี่สินะที่เป็นต้นกำเนิดของคำว่าตาเขี้ยวปัด
พี่เหมียวเล่นไม่ดูหน้าเขาเลยนี่เดี๋ยวเขาก็สิงพี่หรอกเพ่
ขอโทษครับ โอ้โหนี่สินะที่เขาบอกว่าแต่งหน้าขึ้นกล้อง
มันขึ้นกล้องยังไงล่ะเพ่
มึงไม่เห็นเหรอหน้าโดดเด่นรอยสักขนาดนี้ปีนจนจะออกจากกล้องอยู่ละ ไอ้เนี่ยนี่มันแฟชั่นนกเขาแมวนี่ว่า
แฟชั่นนกเขาแมวอะไรของพี่นี่นกเขาแมวไม่มีสีม่วงสักหน่อยนี่
ก็นกเขาแมวโดนต่อยตาเขี้ยวไงพอนานๆไปมันก็ออกสีม่วงแบบนี้แหละ เอ๋ยซ่องเราเข้าไม่มีพวกเสี้ยนอะไรที่ให้ไหว้หรอวะแบบชฎาหัวโขนหัวพ่อแก่อะไรแบบเนี้ยไปกราบไหว้บูชาครูที่เป็นอะไรที่สวมหัวจะดีฝ่ามั้ง
อ๋อพวกชฎาใส่หัวอะไรแบบนี้เหรอเพ่
ใช่แล้วเขาไม่มีล่ะ
ร้านนี้เขามีเพ่
อ้าวแล้วเขาไม่เอาบูชากราบไหว้วะพวกเขาเอาไปวางไว้ในของเขา
นั่นไงเพ่ เอาวางไว้บนชั้นในห้องครัวนี่ชั้นเดียวแถวๆกับเครื่องปรุงเพ่
อ๋อถ้าถึงเวลาหิวก็เอาชฎามาเวฟกินได้เลย ตุ้ยบ้าบอคอแตกมันที่ไว้ของแบบนี้ไหมนะ
ต่อมานี่วงการนาฏศิลป์ประเทศไทยนี่จะต้องอิจฉาเขมรเพราะประเทศเขมรนี่เปิดตัวละครใหม่เพ่
อะไรมาตัวละครใหม่คนเขมรคืออะไร
ก็ตัวละครใหม่ไงเพ่ที่อยู่ในรามเกียรติ์เวอร์ชั่นประเทศเขมรนี่
เออตัวอะไรวะ
ตัวนี้เลยเพ่ พระนางปลาหมึกช็อตซีฟู้ดเขมรนี่
เออตัวไรนี่
พระนางหมึกช็อตไงเพ่
เออรามเกียรติ์ตอนไหนวะตอนพระรามมากินบุฟเฟ่ซีฟู้ดหัวละร้อยเก้าเก้าหรือเปล่า ไหนจะริงเขมรไหนจะปลาหมึกมาใหม่อีกความสวยงามของคนเขมรมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มีน้องมาน้ำเขมรด้วยนี่
โอ้โหนี่มันงานรวมศิษย์เก่าโรงพยาบาลศรีธัญญาชัดๆเอ๋ยซ่องแล้วพระนางหมึกช็อตซีฟู้ดอะไรของมึงเนี่ยเขาเป็นอะไรกับนางสุพรรณมัจฉาวะ
น่าจะเป็นขาไพ่ป๊อกเด้งกันมั้งเพ่
น่าสงสารหนุมานหนุมานหาเงินแทบตายมีเอาไปเล่นไพ่หมด
พี่เหมียวเพ่พาสองมาที่ไหนนี่
นี่เลยชายหาดเขมร
ชายหาดเขมรเม็ดทรายขาวสวยมากเลยนะเพ่
ไอ้สีขาวๆนั้นมันขยะหรือเปล่า
แล้วทำไมพวกคนเขมรนี่เขาถึงไม่เอาขยะไปทิ้งในถังขยะล่ะเพ่
เดี๋ยวถังขยะมันเต็ม อีกอย่างหนึ่งการทิ้งขยะส่งๆเด็ดๆแบบเนี้ยมันเป็นวัฒนธรรมเขมรอังกอร์โบราณ
พี่เหมียวพูดอะไรนี่ต้องมีหลักฐานนะเพ่เดี๋ยวเขาหาว่าพี่เหมียวมั่วนี่
จะดูหลักฐานล่ะ นี่ไงขยะตรงบันไดนครวัดอังกอร์โบราณ
ท่านใดอ่ะที่มาเที่ยวนครวัดนะอย่าลืมมาชมประติมากรรมอ่ะขยะเขมรโบราณกันด้วยนะจ๊ะ
ไอ้ซ่องกูเริ่มจะหิวแล้วหาอะไรกินกันดีฟ้า
ร้านนี้ไหมเพ่คนรุมเยอะเลยนี่น่าจะอร่อยเพ่
เข้ามีอะไรขายบ้างวะ
ป้าป้าขอเมนูหน่อยนี่
เอาเด้
จะสั่งอะไรก็สั่งเฮ้ยลูกน้องก็ไม่มีผมก็ทำอยู่คนเดียวถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ
เออไอ้ซ่องนี่มันร้านลุงตู้ซีฟู้ดหรือเปล่าวะ
มีน่าจะใช่มั้งนี่
งั้นก็ช่างมันเถอะเออว่าแต่มันเขียนว่าอะไรมาเนี่ยไอ้ซ่องมึงเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม
พี่เหมียวเรื่องมากจังเลยนี่ จัดให้เพ่
เอ้าแล้วจะบ่นกูทำเพื่อ อะไรวะนะซุปกุ้งผัดพริกไทยดำหกหมื่นเรียวกุ้งบาร์บีคิวหกหมื่นเรียวกุ้งแช่แข็งเฮ้อ Google น่าจะแปลอะไรผิดหรือเปล่า
น่าจะกุ้งแช่บ๊วยหรือว่าแช่น้ำปลามั้งเพ่
หกหมื่นเรียวกุ้งต้มหกหมื่นเรียวเออว่าแต่หกหมื่นเรียวเนี่ยมันเท่ากับกี่บาทไทยวะ
เอ้าพี่เหมียวอ่านตั้งนานนี่ไม่รู้ค่าเงินเขมรเหรอเพ่
เฮ้
ณล่าสุดวันนี้นี่หกหมื่นเรียวก็น่าจะเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเกือบห้าร้อยเพ่
ถ้าเป็นอาหารขายนักท่องเที่ยวในประเทศไทยก็น่าจะปกติละมั้งแต่นี่มันชายหาดเขมรมันแพงไปหรือเปล่าวะ
พี่เหมียวไม่รู้เหรอเพ่ว่าประเทศเขมรนี่ค่าครองชีพสูงเพ่แต่ค่าแรงนั้นต่ำมากเลยนี่เฉลี่ยค่าแรงน่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน เต็มที่แล้วเพ่แต่ถ้าคนมีความรู้ความสามารถนี่ค่าแรงอาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกได้เพ่
โอ้โหแค่เมนูกุ้งเขมรจานหนึ่งเกือบจะถึงห้าร้อยบาทกูระเชื้อ
พี่เหมียวลองดูเมนูปูไหมเพ่
เออม้าปูน่าจะปูมามั้งปูนึ่งหนึ่งแสนเรียวปูพริกไทยสดปูผัดพริกไทยดำแสนเรียวปูแข้งผัดพริกไทยหนึ่งแสนเรียวปูแข้งผัดหมี่หนึ่งแสนเรียวม้าแข้งน่าจะปูแข้งมั้ง น่าจะปูม้าแข้งมั้ง หนึ่งแสนเรียวโอ้โหเมนูปูหนึ่งแสนเรียวหมดเลยนี่ว่าเออว่าแต่หนึ่งแสนเรียวเนี่ยมันกี่บาทไทยวะ
น่าจะประมาณ แปดร้อยกว่าบาทเพ่
ฮะเมนูปูแปดร้อยกว่าบาท กับบรรยากาศสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยนะ เข้าเอาปูเกิดตั้งแต่สมัยอังกอร์โบราณมาทำให้เหรอวะทำไมแพงถึงขนาดนี้
นี่คือปูสายพันธุ์อังกอร์โบราณน่ะรสชาติของมันน่ะมันจะโง่มากเนื้อไม่ค่อยมีอ่ะสมองก็น้อยอ่ะคิดอะไรเองไม่ได้อ่ะชอบเคลมคนอื่นน่ะ
ปูบ้าบอคอแตกอะไรวะมีรสชาติโง่มาก
พี่เหมียวคุยกับใครนี่
เอาปูนี่แหละอะไรก็ได้มากล้องหนึ่งหิว
เออลุงครับขอปูอะไรก็ได้นี่กล่องหนึ่งเพ่พี่ผมหิวมากเลยนี่
ถ้าหิวถึงขนาดนั้นทำไมไม่มาซื้อกินตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะฮะฮะฮะ เออ ลุงเข้าไปยึดร้านใครมาหรือเปล่าวะ อ่ะนี่เสร็จแล้วกินให้อร่อยนะลดราคาให้ด้วย ปูแปดร้อยฝาบาทข้างในมันจะอร่อยไหมนะ ข้างในปูมันต้องเป็นอะไรประมาณนี้แน่เลยเฮ้ยอยากกินไอ้ซ่องเปิดเด้กูจะกินตรงนี้แหละหิว
ได้เพ่
นี่มันวิญญาณซากปูอบเขมรโบราณหรือเปล่าวะเนี่ยสภาพ
เราเขาลดราคาให้ด้วยนี่จากหนึ่งแสนเรียวเป็นหนึ่งแสนสองหมื่นเรียวเพ่
เออหนึ่งแสนสองหมื่นเรียวเนี่ยมันกี่บาทไทยวะ
น่าจะประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสามบาทเกือบพันละเพ่
ฮะสภาพวิญญาณปูเกือบพันบาทลุงเล่นกูแล้ว ไอ้ซ่องมึงโทรไปแจ้งสคบมอกกกนหรือว่าอะไรก็ได้เด้ว่าเขาเอาเปรียบผู้บริโภค
โดนละเพ่เจ้าหน้าที่เขมรเรียกมาตักเตือนแล้วนี่
ค่ายราคาแพงเกินมึงจะเก็บตังค์ไปสร้างนครวัดไม่หรือไงวะ เอ๋ยซ่องว่าแต่หาดเขมรมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
มันสวยตรงไหนละเพ่มีแต่กองขยะนี่
ในกองขยะอันนี้มันคือศิลปะของเขมรมึงไม่ลองเปิดใจไงมันก็เลยดูไม่สวย
พี่เหมียวเพ่ไอติมมาแล้วนี่พี่เหมียวจะกินหรือเปล่าเพ่
ไหนวะกูยังไม่เห็นอะไรเลย
นั่นไงเพ่พี่เหมียวไม่เห็นเลยนี่
รถไอติมมาขายล่ะ
ไม่ใช่เพ่
เออสภาพติดแม่น้ำทะเลแบบนี้ น่าจะเป็นเรือไอติมมาขายล่ะ
ก็ไม่ใช่เพ่
เออถ้าอย่างงั้นก็ คนเดินมาขายไอติมล่ะ
ก็ไม่ใช่เพ่
มึงอย่าบอกนะว่าเขาขายไอติมทางเครื่องบิน
มันคงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งเพ่ พี่เหมียวมองไม่เห็นจริงๆเหรอเพ่พี่เหมียวลองมองไปทางทะเลนี่
ไหนวะ
นั่นไงเพ่ เขาลอยคอว่ายน้ำมาขายไอติมนี่
ฮะนี่หรือว่าจะเป็นวิธีการขายไอติมเขมรโบราณ เข้าออกจะน่าสงสารใครไปค้ำแกวะนะ
พี่เหมียวเพิ่งจะขำไปเมื่อกี้นี่
เอาล่ะขอโทษ เข้าลงทุนว่ายน้ำขายไอติมขนาดนี้เลยเหรอวะ
อาจจะเป็นเทคนิคการขายก็ได้เพ่ไอติมลอยน้ำนี่ลุงเหม็นอะไรประมาณนี้เหรอเพ่
โหยโหนมึงก็สงสารรุงซื้อมาแท่งเดียวเองเนาะ
เด็กตัวนิดเดียวนี่จะให้กินกี่แท่งล่ะเพ่
ว่าแต่รุงว่ายมาขายไอติมแบบเนี้ยบ้านเข้าอยู่ใต้บาดาลหรือเปล่าวะ
คนบ้าที่ไหนล่ะเพ่จะมีบ้านอยู่ใต้ทะเลนี่
เอ้ามึงไม่รู้ล่ะ ว่าคนเขมรเขามีตำนานคนเขมรสี่กับนางเงือกเขมรนะ
ตำนานบ้าบออะไรของพี่เหมียวนี่
ตำนานรัก mermaid เขมรรักใสๆของนายเมียงพระกับนางเงือกน้อยห้างกระดิ่งของเขา
พี่เหมียวเพ่เดินมาตั้งไกลนี่หากาแฟกินไหมเพ่
มึงอย่าบอกนะว่าจะมีคนว่ายน้ำลอยคอมาขายกาแฟให้มึงอีกอะ
มันจะมีที่ไหนล่ะเพ่เราเดินเลยทะเลมาตั้งไกลแล้วนี่
แล้วมึงซื้อน้ำอย่างอื่นกินไปได้ล่ะทำไมมันต้องเป็นกาแฟวะ
เพราะว่าการซื้อกาแฟเขมรเดี๋ยวนี้นี่เขามีรุ้นเงินรางวัลนี่ในแก้วแล้วนะเพ่
เฮ้ในแก้วกาแฟเนี่ยนะ
ใช่เพ่มีรุ้นเงินรางวัลด้วยนี่
เออคือลุ้นเงินรางวัลใต้ฝ้าหรือยังไงวะ
แบบนี้ไงเพ่ มีเงินรางวัลในแก้วเลยนี่
รออะไรไรซ่อมึงรีบหาร้านกาแฟเด้
เอาร้านนั้นไหมเพ่คนน้อยดีนี่ไม่ต้องไปเบียดซื้อแข่งกับคนอื่นเพ่
ร้านกาแฟมันต้องคนน้อยๆบรรยากาศร่มรื่นสงบสงบมันถึงจะดีเข้าถึง signature
งั้นก็ร้านนี้เลยนี่สงบดีเพ่ ร้านกาแฟหดหู่คาเฟ่นี่
เออโอ้โห กูว่านะถ้ามานั่งกินกาแฟร้านนี้สักหนึ่งชั่วโมงกูว่าได้เจอเรื่องหลอนๆเล่าให้พี่แจ็คฟังแน่นอน โอ้โหมินเนี่ยนเขมรหน้าตามันจะร่อนไปไหนวะนะ
พี่เหมียวเพ่ถ่ายรูปคู่กับรถยนต์ไหมนี่
รถยนต์เขมรอะไรของเขาวะนะมีหกล้อนี่มันร้านกาแฟหรือว่าบ้านผีสิงวะเนี่ย
หรือพี่เหมียวจะถ่ายรูปคู่กับคิงคองละเพ่
อันนั้นมันเพลง The Lion King หรือเปล่าวะ
กูขอโทษ กูร้องเพลงผิด